ฮัลโหลทุกคน <laughs> วันนี้ลมค่อนข้างแรงนิดนึงแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ ตอนเช้าดูข้างหลังหนึ่งนะ <laughs> หมอกค่อนข้างหนาดูข้างหน้า ตอนนี้ยังไม่ค่อยหนาแต่ตอนที่หนึ่งออกมาหนามากหนึ่งจะให้ดูนะคะ ว่าทำไมถึงจอดตรงนี้ <laughs> ก็คือตรงนี้เป็นเกาะกลางถนนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งขึ้นเต็มตรงนี้เลยนะคะ ตรงทาง จริงๆอ่ะหนึ่งเคยถ่ายมาแล้วรอบนึงแต่ว่าหนึ่งเผลอลบวิดีโอนะคะ แล้วก็ผักเสี้ยนฝรั่งยอดงามๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยแล้วก็ผักอันเนี้ยหนึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ที่เขาใช้ทำทำน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดู ช่วงนี้หนึ่งปั่นจักรยานมาทำงานนะคะ เช้าๆหนึ่งก็เลยไม่ได้เข้าบ้านใครนะคะ ดูนะคะ ยอดอวบๆงามๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้ผักเสี้ยนป่ากำลังขึ้นนะคะ แล้วก็ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ทั้งแถบเลยนะคะ เป็นเกาะกลางถนนนะคะ ทุกคนเป็นเส้นทางที่หนึ่งมาทำงาน เดี๋ยวหนึ่งเล่าอะไรฟัง ตรงนู้นจะมีไฟแดง <laughs> แล้วเวลาเลนจักรยานใช่ไหมมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ ถ้าเราจะข้ามถนนเนี้ย มันจะเซ็นเซอร์ไฟเขียวไว้รอเราเลยเงี้ย แล้วมันขึ้นเนิน <laughs> แล้วมันขึ้นเนินแล้วหนึ่งยังไปไม่ถึงอ่ะเฮ้ยยังยังเหนื่อยเลยก็คือต้องรอ รอให้เขาไฟเขียวให้หนึ่งอีกรอบก็คือไปไม่ทันนะคะ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์จับนะคะ เพราะว่าเราปั่นเลนจักรยานเนาะรถใหญ่เขาก็ต้องรอให้เราข้ามถนนเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้รถใหญ่หยุด แล้วก็ให้เราข้าม <laughs> ตลอดเลยอ่ะทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ทุกวันเลยอ่ะหนึ่งไปไม่เคยทันตรงนั้นเลยอ่ะหนึ่งต้องรอรอบที่สองรอให้เซ็นเซอร์มันจับรอบที่สองอ่ะแค่นี้แหละตอนเช้านะคะหนึ่งแวะเอาผักเสี้ยนฝรั่งกองเกาะกลางถนนมาให้ชมนะคะหนึ่งไม่ได้เก็บนะ <laughs> หนึ่งกำลังจะไปทำงานจริงอ่ะหนึ่งอยากเก็บมากเลยนะหนึ่งเห็นผักเสี้ยนฝรั่งไปทางไหนก็งามหนึ่งมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคนดูนะคะว่าหนึ่งมองไม่เห็นอาคารใหญ่ หมอกหนามากแล้วหนึ่งห่างจากอาคารใหญ่ไม่ถึงร้อยเมตรนะคะ หมอกหนาจริงๆมืดเลยอ่ะทางนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ลานจอดรถแต่ว่าไม่เห็นบ้านเลย เห็นละ แต่ที่สงสัยก็คือว่าหนาขนาดมองไม่เห็นอาคารใหญ่นะคะ แต่ว่าอาคารเล็กนี้มองเห็น แต่อาคารใหญ่เน้นมองไม่เห็นเลยนะคะ มองไม่เห็นแสงไฟด้วย มองเห็นสีส้มลานจอดเฮลิคอปเตอร์ นิดๆฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ แล้วหนึ่งก็พามาดูในสวนนะคะ ก็อัปเดตสวนเดือนพฤษภานะคะ ว่าเป็นอย่างไรก็คือสตรอเบอรี่ที่หนึ่งซื้อมาปลูกเนาะก็นี่เลยทุกคนกำลังงามนะคะกำลังติดดอกกำลังติดดอกติดดอกทุกกระถางเลยนะคะหนึ่งก็จะปลูกริมๆกระถางนิดนึงเนาะเพื่อที่จะให้ ลูกเขาเลื้อยลงมาห้อยลงมาประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นคนละพันธุ์กันกับต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นเขาก็จะชูขึ้นอย่างนี้ งงๆเหมือนกันว่า ต้นเขาจะชูชูขึ้น <laughs> ช่อเขาจะชูขึ้นเนาะ อันอื่นช่อเขาจะเลื้อยลงแบบนี้นะคะ กระถางมีหกกระถางที่เลื้อยลงแบบนี้ แล้วก็สองกระถางก็จะชูขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็จะเลื้อยลงนะคะ ก็จะคือจะเป็นข้างๆกระถางแล้วก็จะลงมานะคะคือดอกของอะไรนะ
อันนี้
โรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่ดอกกำลังบาน อันนี้หนึ่งตัดแล้วหนึ่งก็มาชำนะคะ หนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะติดหรือเปล่า แต่ว่าดอกเขาบาน น่าจะติดมั้ง ก็ลองชำไว้นะคะ แล้วก็นี่เลย ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ หนึ่งก็เลยออกมาอัปเดต ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่หนึ่งติดดอกเยอะมาก คือติดทั้งต้น ติดทั้งต้นนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือติดดอก ติดดอกทั้งต้น แล้วก็ดกมาก หวังว่าปีนี้เขาจะติดลูกให้นะคะ ปีที่แล้วเขาก็ติดดอกเฉยๆนะคะ ติดดอกพอดอกบานแล้วก็ร่วงนะคะ อันเนี้ยไม่รู้จะยังไงนะคะ ก็หวังว่าเขาจะติดดอกแล้วก็ติดลูก คือทั้งต้นเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งจะเอาอะไรให้ดู นี่ ขโมยนะคะทุกคน ไปกลับบ้านไป อันนี้ก็คือมอนทาน่าหนึ่งนะคะ สวยไหมทุกคน กำลังเลื้อย กำลัง กำลังเลื้อยขึ้นกำแพง แล้วก็กำลังบาน จริงอะช่วงนี้มันสองทุ่มกว่าแล้วเนาะ คือฝนเพิ่งหยุดตกหนึ่งก็เลยออกมาถ่าย ก็ดูใกล้ๆ มอนทาน่ามันก็มีกลีบแค่สี่ สี่กลีบเนาะ แล้วก็มีเกสรประมาณนี้นะคะ ดูใกล้ๆสวย เสียงนกก็สดชื่นจัง บลูเบลหนึ่งสีม่วงม่วงม่วงจริงๆนะ ก็คือดูในกล้องอ่ะมันจะไม่ม่วงนะ แต่ว่าดูจริงๆอ่ะมันม่วงมากๆเลย สีมันสีมันสดมากๆเลยนะคะ อันนี้บลูเบลนะคะ ที่หนึ่งจะให้ดูก็คือนี่ไง ราสเบอรี่หนึ่งนะคะ ทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่หนึ่งกำลังติดดอกนะคะ ติดดอก แต่ขึ้นมาติดดอกหนึ่งก็ยังไม่ได้เอาเขาเรียกว่า เอาไม้มาค้ำไว้แค่แค่อันเดียวเอง ก็คือลมพัดเขาก็จะค่อนข้างโคลงนิดนึงนะคะ ติดดอกนะคะบลูเบอรี่ไม่ใช่บลูเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่กำลังติดดอกอันนี้คือราสเบอรี่นะคะราสเบอรี่ก็กำลังงามนะคะทุกคน งามทุกต้นเลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแปลงราสเบอรี่หนึ่งนะคะ มีต้นใหม่เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้คือต้นใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมาจากราก แล้วก็อันเนี้ยเป็นพันธุ์เล็กนะคะ ราสเบอร์รี่พันธุ์เล็ก ต้นเนี้ยจะพันธุ์เล็ก พันธุ์กลมๆ ลูกกลมๆ อันเนี้ยจะเป็นลูกยาวๆ ลูกยาวๆ เหมือนที่เขาขาย แต่อีก อ่า ต้นเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นลูกแบบว่า ป้อมๆ สั้นๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกหรือเปล่า มันถึงจะเป็นป้อมๆ สั้นๆ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกหรือเปล่า แต่จริงๆนะ มัน มันออกลูกมามันก็เป็นป้อมๆ สั้นๆ จริงๆนะ พันธุ์เนี้ย มันไม่เป็นลูกยาวๆ เหมือน เหมือนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ มันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ เนี่ย มันก็อยู่ด้วยกันแค่นี้เอง ก็ห่างกันแค่นี้เอง นี่แหละ หนึ่งเอาสวนหนึ่งมาอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ที่กำลังติดดอกนะคะ แล้วก็ราสเบอรี่ที่กำลังติดดอกเหมือนกัน แล้วก็บลูเบอรี่ก็กำลังติดดอกเหมือนกัน เสียงนกก็เจ้ยแจ้ว ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ก็กำลังงามเลย นี่แหละสวนหนึ่งช่วงฤดูนี้นะคะ ก็คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วคืออากาศมันไม่ ไม่ ไม่อุ่นสักทีนะคะ หนึ่งก็ยัง ก็เลยยังปลูกอะไรมากไม่ได้ ก็เลยยังมีแค่สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่เท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ร้อนกว่านี้นิดนึง หนึ่งก็จะเอาพันธุ์ผักมาเพาะแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันก็ไม่ได้ปลูกอยู่ดี เพราะว่าอากาศมันยัง มันยังไม่ดีเนาะ มันยังหนาวอยู่ ก็นี่แหละ เนี่ยหอม ดอก
Okay.
เข้าบ้านแล้วค่ะคุณสา คุณสาจะไปทำงานแล้วนะคะ เขาต้องชัวร์ว่าหนึ่งต้องล็อกประตูหลังบ้านก็ไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย